สวัสดีครับผมครูแมนนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ผมสร้างขึ้นกันละกันนะครับตัวนี้ มันมีอุปกรณ์ตัวนี้อยู่ในต่างประเทศนะขายกันหลักพันนะครับถ้าที่ไปดูในอาลีบาบานี่ก็ประมาณ หนึ่งพัน อัพนะครับไหนจะนำเข้ามาในไทยอีกโหรวมๆแล้วก็ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน นะฮะแต่อันนี้ผมสร้างขึ้นมานะครับโดยใช้ งบประมาณ ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ไม้นี่ผมมีอยู่แล้วนะถ้าเกิดใครไม่มีเลยก็ไปซื้อตามโรงไม้นะครับ ทำได้เป็นสิบสิบอันเลย นะประมาณสามร้อยบาทนะครับไม้ตัวนี้มาเป็นสิบยาวๆเลยนะ อยู่เป็นแพ็ค เขาเรียกอะไรมีอยู่สิบกว่าอันนะเยอะจะจะสามารถสร้างชิ้นนี้ได้สิบกว่าอันเลยนะครับส่วน ไอ้ตัวนี้มันคือล้อ ล้อหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้มันหมุนได้นะคุณก็ลองไปทำดูแต่แต่ผมซื้อมาจากร้าน ดี ไอ วาย นะครับเป็นล้อ ตรงนี้จริงๆมันเป็นล้อของแบบพวกโต๊ะพวกอะไรเงี้ย ผมเอาออกแล้วผมก็เอามาใส่ให้มันหมุนได้ <laughs> แล้วก็ตัดไม้แค่นั้นเองนะครับ ทีเนี้ย อันนี้เป็นโฟมเวลาเผื่อพลาดจะได้ไม่เจ็บนะครับนี่ผมทำลวกๆนะถ้าเกิดจะทำสวยๆก็เอาหนังอะไรมาหุ้มให้มันดีๆมันก็สวยแล้วนะก็ใช้ได้นะครับนะไม่ว่าจะฝึก หลบดึงหลบนะครับหรือฝึกป้องกันนะครับอุ้ย หรือฝึกป้องกันนะครับก็ได้หมดเลยนะฮะ ลองไปทำดูกันนะครับเอาไว้ เอามาเผยแพร่เป็นวิทยาทานนะครับ ให้ นักสู้ทั้งหลายนะครับเอาไว้ฝึกที่บ้านนะครับประหยัดตังค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ